ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล การแผ่เมตตาจิตนั้น ควรทำเมื่อไหร่ และทำแบบไหน อย่างไร จึงจะดีที่สุด พระธรรมคำสอนของหลวงปู่แหวน สุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลวงปู่แหวนท่านเล่าว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น เมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัว มักจะไม่เห็นคุณค่าของพระศาสนา จะหลงมัวเมา ประมาท ปล่อยกายปล่อยใจให้ประพฤติทุจริต ผิดศีลธรรมอยู่เป็นประจำ นิสัยเห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักเป็นดอกบัว แต่พอเมื่อคนเราได้รับทุกข์เข้า มองหาที่พึ่งไม่มี นั่นแหละจึงได้คิดถึงพระ คิดถึงศาสนา แต่เป็นเวลาที่สายไปแล้ว เรื่องความดีนั้น เราต้องทำอยู่เสมอ ให้เป็นที่อยู่ของจิต เป็นอารมณ์ของจิต ให้เป็นมรรค คือทางดำเนินไปของจิต มันจึงจะเห็นผลของความดี ไม่ใช่เวลาใกล้ตาย จึงนิมนต์พระไปให้รับศีล ให้ไปบอกพุทโธ หรือตายไปแล้ว ญาติจึงเคาะโลงให้รีบรับศีล เช่นนี้เป็นการกระทำที่ผิดหมด ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เหตุก็เพราะว่า คนเจ็บนั้น จิตมัวติดอยู่กับเวทนา ไฉนจะมาสนใจใยดีกับศีลได้ เว้นไว้แต่ผู้ที่รักษาศีลมาเป็นปกติเท่านั้น จึงจะสามารถระลึกถึงศีลของตนได้ เพราะตนเองเคยทำมา จนเป็นอารมณ์ของจิตแล้วเท่านั้น แต่ส่วนมากพอใกล้จะตายแล้ว จึงมีผู้เตือนให้รับศีล ยิ่งคนตายแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะคนตายนั้น ร่างกายกับจิตใจ ไม่รับรู้ใดๆแล้ว แต่ที่ทำกันมาก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดี ตัวอย่างเช่น พระเทวทัตทำกรรมมามาก จนท้ายสุดถูกแผ่นดินสูบ เมื่อร่างกายลงไปถึงคาง จึงระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าได้ แล้วขอถวายคางเป็นพุทธบูชา พระเทวทัตยังมีสติระลึกได้ จึงพอมีผลดีอยู่บ้างในอนาคต การที่พระแผ่เมตตาให้ เขาจะได้รับหรือเปล่าก็ไม่รู้ สู้เราทำเอาเองไม่ได้ เราทำตัวเราเองจะได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็มีความปิติเอิบอิ่มใจมากเท่านั้น หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนได้หัดแผ่เมตตา คือส่งความปรารถนาดีแก่คน สัตว์ ศัตรูหมู่มาร โดยแผ่ไปให้ทั่วจักรวาล ยิ่งแผ่มาก ก็ยิ่งทำให้ใจสบาย รักชีวิตและทรัพย์สินคนอื่นเหมือนกับของตัวเอง สังคมก็จะมีแต่ความสุขความสงบอย่างท่วนทั่ว หลวงปู่แหวนแนะนำวิธีแผ่เมตตาให้บังเกิดผล โดยให้ทำตนและจิตใจ เหมือนมารดาที่เลี้ยงลูก ให้ความรัก ความเอ็นดูสงสาร มุ่งหวังจะให้ลูกสุขกายสบายใจ มีอาชีพการงาน มีวิชาเลี้ยงตนเองได้ ความรักที่แม่ให้กับลูก เป็นรักที่บริสุทธิ์ไม่มีพิษภัย และไม่ต้องการผลตอบแทนจากลูก มีแต่ให้อย่างเดียว ถ้าเราแผ่เมตตาเหมือนกับพระอาทิตย์ส่องแสง เมตตานั้นจะมีพลังสูงยิ่ง เพราะธรรมชาติของพระอาทิตย์ ขณะที่ส่องแสง ไม่ได้เลือกชุมชน สรรพสัตว์ยากดีมีจน อยู่ที่สูงหรือที่ต่ำ จะใกล้หรือไกล ก็ได้รับความร้อนเท่ากัน เมตตาธรรมก็เช่นกัน ขอให้แผ่ไปให้แก่ชนชั้นทุกระดับ ใครจะรับได้มากน้อย สุดแต่วาสนาบารมีของผู้นั้น ผู้เขียนเพิ่งประจักษ์ในความวิเศษของพระพุทธศาสนา เมื่อปีพ.ศ. 2526 นี้เอง ก่อนหน้านั้น มัวไปหลงศึกษาวิทยายุทธจากฝรั่งชาติตะวันตกอยู่นาน และเพิ่งมารับสัมผัสบารมีธรรมของหลวงปู่แหวนในปีพ.ศ. 2533 เมื่อครั้งติดตามหลวงปู่เพ็งไปกราบหลวงพ่อเปลี่ยนที่วัดอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนท่านเคยอยู่ที่วัดป่าบ้านปง หรือที่เรียกว่าวัดอรัญญวิเวกในปัจจุบัน นานถึง 11 ปี ก่อนที่จะย้ายไปพำนักที่ดอยแม่ปัง และหลวงพ่อเปลี่ยนก็ได้ตามไปอุปถากหลวงปู่เสมอมา จนกระทั่งวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน หลวงพ่อเปลี่ยนเล่าให้ฟังว่า ทุกคืนหลวงปู่แหวนท่านจะแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล แต่แปลกที่ประเทศรัสเซียกับประเทศบริวารรับกระแสเมตตาของท่านได้บ้างเล็กน้อย ส่วนเวียดนามไม่ยอมรับเลย สะท้อนกลับคืนหมด ประเทศเขาจึงวุ่นวายตลอด มาภายหลังก็เริ่มรับได้มากขึ้น และหลวงปู่แหวนก็ได้บอกให้หลวงพ่อเปลี่ยนช่วยแผ่เมตตาให้ประเทศเวียดนามมากๆให้ทำทุกคืนหลวงพ่อเปลี่ยนท่านว่าพลังจิตของหลวงปู่เปรียบได้กับแสงพระอาทิตย์แต่ของอาตมาเป็นแค่แสงหิ่งห้อยเปรียบกันไม่ได้เลยแต่อาตมาก็ทำตามที่หลวงปู่บอกทุกคืน ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นและจะดีขึ้นเรื่อยๆ หลวงพ่อปรารถนาว่าท่านอยากเอาหนังสือธรรมะไปแจกโดยเฉพาะแจกให้พวกตัวใหญ่ๆซึ่งท่านรู้ว่าควรจะแจกให้ใครและที่ใด เป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นผู้เขียนจึงได้มีส่วนร่วมด้วย การไปหาผู้แปลและจัดพิมพ์หนังสือเมตตาธรรมค้ำจุนโลกซึ่งเป็นคำเทศของหลวงพ่อออกมาเป็นภาษาเวียดนามตามความประสงค์ของท่านณจุดนั้นเป็นต้นมาผู้เขียนและครอบครัวจึงได้เริ่มสัมผัสกระแสเมตตาและได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบารมีธรรมของหลวงปู่แหวนมาโดยลำดับนับเป็นบุญและเป็นมงคลยิ่งแก่ชีวิตตลอดมา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2516 เมื่อนักบินของกองทัพอากาศนายหนึ่งได้นำเครื่องบินออกบินตามหน้าที่ปกติวันนั้นเป็นวันที่ทัศนวิสัยดีท้องฟ้าปลอดโปร่งแม้จะมีเมฆแต่นักบินก็สามารถมองเห็นท้องฟ้าเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน เขาบังคับเครื่องบินไปตามเส้นทางปกติซึ่งเป็นแนวบินที่พาดผ่านเหนือวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ทันใดนั้นเองนักบินต้องตกตะลึงเพราะเบื้องหน้าของตนนั้นปรากฏพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆขวางเส้นทางการบินอยู่แต่ด้วยสัญชาตญาณเขาจึงบิดคันบังคับหลบไปในทันทีเครื่องบินโฉบผ่านพระรูปนั้นไปอย่างฉิวเฉียดหลังจากตั้งสติได้เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือไม่ จึงตัดสินใจขับเครื่องบินย้อนกลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขายิ่งตกใจซ้ำสองเพราะพระชรารูปนั้นยังนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิมแต่คราวนี้เขาพยายามรักษาระยะห่างของเครื่องบินเอาไว้ เฝ้ามองพระชรารูปนั้นค่อยๆหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อนำเครื่องลงจอดเขารีบเข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ถามท่านว่าที่เชียงใหม่มีพระองค์ไหนที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ ท่านเจ้าคณะบอกว่าเห็นมีอยู่องค์หนึ่งคือหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง ทันทีที่ทราบเขาจึงรีบตรงไปที่วัดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตา เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่ามีผู้คนมากมายมารอพบหลวงปู่แหวนเต็มไปหมดปกติแล้วหลวงปู่แหวนจะไม่ยอมออกมาพบปะใครง่ายๆด้วยความที่ท่านเป็นพระที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องและหนีคนตามอุปนิสัยเดิมท่านจะออกมาจากห้องก็เฉพาะเวลาฉันเช้าและเจริญพระพุทธมนต์เท่านั้นนายทหารคนนี้ไปถึงวัดในตอนเช้าเหลือเชื่อว่าเป็นเวลาที่หลวงปู่แหวนออกจากห้องมาฉันเช้าพอดีและเมื่อเห็นหลวงปู่แหวนนายทหารก็ถึงกับตกตะลึงซ้ำสามเพราะหลวงปู่แหวนที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือพระชราที่เขาเห็นนั่งอยู่บนก้อนเมฆนั่นเองเขาจึงแหวกผู้คนเข้าไปกราบนมัสการแทบเท้าหลวงปู่แหวนด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างสูงสุดน้ำตาเขาก็ไหล ปราบปลื้มตื้นตันใจ ที่ตนได้มีบุญได้พบเห็นตัวจริงของหลวงปู่แหวน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ